I just can't get you out of my head. I just can't get you out of my head. I just can't get you out of my head.
อืมมัน มันโหดไปหน่อยวะตอนเนี้ย แล้วแบบตอนขึ้นมาเกือบจะดียังไงนะลองมาซิอ่ะลองลองเปิดเพลง สมมติแบบไม่มีท่าเต้นหน้ามันจะหน้าท่อนฮุกอะมันโหดมากเลย
อ๋อ
เออเออลอง
เออใช่เพราะตอนเสียงสูงใช่ไหม
ตอนแรกอย่างนี้ก่อนใช่ไหม หน้ามันต้องแบบปากเจอเจออะ
อ๋อจะเจอด้วย
แล้วเวลาจะเสยผมมันจะไม่ใช่เสยแบบนี้มันจะเป็นแบบ ค่อยๆสมมุติว่าเราจะจิกใครอย่างเงี้ยสมมุติจะจิกครูเงาะก็จิกครูเงาะเป็นคนๆจิกจนเขาแบบทำหน้าแบบ สนใจเราเรียบร้อยแล้วเราค่อยหันไปอีกคนนึงเป็นคนๆเป็นคนๆแล้วพอ
อืม
I just can't พอจะเวฟก็เหมือนกัน ให้มันแบบให้มันดูแบบเยอะ แล้วแบบตรงตูดอะช้า
มันยากตรงเวฟนี่แหละ
ๆคือข้างบนอะน้อยๆได้ข้างบนนิดเดียวเพราะมันมีผลต่อเสียงใช่ไหม เออปึ๊บแล้วแบบอืมให้มันแบบช้า
ปวดตัว
ๆแล้วก็ตรงเนี้ยอย่างที่ครูบอก Stay never never ร้องไงนะ
Stay forever and never
เออตรงเนี้ยมันจะจบแล้วอ่ะตรงนี้ครูให้ท่ามาป่ะ
and never and never ไม่ไม่ไม่ฟรีสไตล์
หรือว่าฟรีใช่ไหม แบบ stay เข้าไปใกล้ Stay forever and never
Never
and never and never
and and never
แล้วก็หันหลังไปเลยลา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 แล้วแบบเดินทิ้งสะโพกให้เขาแบบสนใจอ่ะเอออย่าทิ้งบิดอะไรขนาดนั้น แต่เวลาจะหันใช่ไหมมันต้องแบบจนสุดสายตาน่ะแล้วค่อยหัน
ฟึบ
อืม
โอ้ยเดินมันยากลำบากในการเดิน
เงี้ย
ทิ้งสะโพกนะ
เออแล้วก็อย่าพยายามทำหน้ากังวลเนี่ยตรงเวฟอะเน้นก้น